กัสทำไมกลับบ้านเร็วจังเลยอะคะนี่ฝนยังยุ่งๆยังไม่ทำกับข้าวเลยอะ
ก็ กัดคิดถึงฝนอะ ก็เห็นรถส้มโอจอดอยู่ข้างหน้านี่ส้มโอไปไหนอะ
เออ ส้มโออะคะ
ส้มเป็นอะไรหรือเปล่ารถ นี่พวงหรีดใคร
ของคุณฝนนะคะ
ฮะ ของฝนเหรอ แล้ว เอามาจากไหนอะเอามาทำไมอะ
กัสเข้าบ้านกันเถอะมันร้อน
เนี่ย ทำตัวมีพิรุธอย่างเงี้ย
เปล่าค่ะ
ส้ม สรุปพวงหรีดของใคร บอกพี่มา พี่เห็นฝนเขาอาการแปลกๆตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วเนี่ย ส้มยังมาทำตัวแบบนี้อีก พี่รู้ว่ามีอะไรแน่ๆ จะบอกหรือไม่บอก
คือ มิมี่
ไม่นะครับกัสไม่เคยตีมูลค่าผู้หญิงกับราคาของเลยนะ เพราะผู้หญิงคนเดียวที่มีค่าสำหรับกัสอะ ก็คือฝนนะ ถึงกัสจะเผลอไปสนุกบ้างอะ แล้วกัสก็ซื้อของมาง้อฝนอย่างที่ฝนบอกจริงๆนั่นแหละ แต่ที่กัสทำแบบนี้เนี่ย ก็เพื่อให้ฝนรู้นะครับ ว่า ไม่ว่าตัวกัสจะอยู่กับใครอะแต่หัวใจของกัส จะอยู่ที่ฝนเสมอนะ ผู้หญิงคนนั้นอะเป็นเมียกัสเอง
มีเมียแล้วทำไมไม่บอกอ่ะ มีเมียแล้วยังมาจีบมี่เนี่ยนะ
ไม่ใช่คือ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ กำลังจะกลายเป็นอดีตแล้วไง เมื่อวานกัสไปเคลียร์เรื่องจะหย่า
ส่งอันนี้ไปเลยค่ะ ส่งไปบอกมันว่าคุณฝนเนี่ยแหละเมียตัวจริงเมียที่มีทะเบียนสมรส
ถ้าเกิดว่ากัสรู้นะกัสโกรธพี่ตายแน่ส้มรู้ไหมว่าอะไรที่ทำให้กัสยังอยู่กับพี่เพราะว่าพี่เป็นผู้หญิงที่อยู่เหนือกว่าผู้หญิงคนอื่นไงพี่รู้ว่าพี่ต้องอยู่ตรงไหน พี่รู้ว่าพี่จะไม่ทำตัวให้วุ่นวายไม่ทำให้กัสต้องปวดหัว
คุณฝนไม่ต้องกลัวนะคะ คุณฝนไม่ได้ผิดอะไร เราบอกคุณกัสเลยดีไหมคะ เขาจะได้มาจัดการมันไม่ให้มันมายุ่งวุ่นวายกับฝนอีก
ไม่เอา กัสรู้กัสโกรธพี่ตายแน่
คุณฝน คุณฝนน่ะต้องโกรธคุณกัส ไม่ใช่คุณกัสโกรธคุณฝน
แต่พี่เชื่อนะว่าความดีของพี่จะเอาชนะกัสได้อะมันจะทำให้กัสไม่กล้าทิ้งพี่ไปไหน ส่วนเรื่องผู้หญิงนะ เดี๋ยวเขาเบื่อเขาก็ทิ้งไปเองนั่นแหละ
คุณฝน คุณฝนจะมาโลกสวยแบบนี้ไม่ได้นะคะ แล้วถ้ามันไม่เป็นแบบที่คุณฝนคิดขึ้นมาจะทำยังไงอะคะ
หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ ที่สวยงามทั้งที่หัวใจ แหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงง อดทน อ้อนวอนขอให้ความรักนั้น สวยงามเหมือนก่อนดังนิทาน